แล้วก็ซัดเต็มเลยซัดเต็มๆเข้าไป อุ้ยเข้าดีมากอ่ะดูดิครึ่งหนึ่งแล้วนะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเจ้าเอเรบัสอีกแล้วเอ้ยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะผมแต่ว่าเอเรบัสในครั้งนี้นะผมจะเป็นเอเรบัสที่ใช้จรวดไฟครับผมหรือว่าใช้ Incinerator ทั้งสามกระบอกเลยว้าแต่ว่า Incinerator ของผมนะผมมันก็เวเลเวลมันก็ยังด่างๆดวงๆอยู่นะเวลหกเขียวบ้างสามเขียวบ้างหกขาวก็ยังมีเลยครับผมอ่า ผมว่าแบบอ่าลองอันนี้ผมแบบ กะว่าจะเอามาใช้กับเจ้าเอเรบัสครับผมผมเลยเอาอัพอีกอันหนึ่งขึ้นมาตอนนี้อัพได้หกขาวผมก็เลยลองเอามาใช้ดูก่อนว่ามันโอเคหรือเปล่าอ่าถ้าเกิดไม่โอเคก็จะหยุดไง แต่ว่าดูแล้วมันผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะแต่จะติดที่ reload นานนิดนึงครับผม ไม่เป็นไรเราต้องมาลองกันดู อันนี้ครับผม Incinerator ครับผมอันแรกครับผมอยู่ที่หกเขียวนะ damage จะอยู่ที่นัดละ สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ครับผม ส่วนอันที่สองเวลสามเขียวครับอยู่ damage อยู่ที่นัดละ สองพันสองร้อยยี่สิบ แล้วก็อีกอันหนึ่งหกขาวเท่านั้นเอง damage อยู่ที่นัดละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ครับผมระยะห้าร้อยเมตรเท่าๆกันเลยแหละอ่า ส่วนพลขับนะครับผมของผมก็จะใช้ซามูเอลครับ skill ก็ตามนี้เลย ตอนนี้เวลเจ็ดสิบแล้ว เย้ อ่าแล้วครับผม ส่วนเอเลบานะครับผมตอนนี้ก็อยู่ Mark สามนะครับผมเลือดก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับผมส่วนโมดูลก็ตามนี้เลย Last Stand Nuclear Amplify ครับผมแล้วก็ Thermonuclear Reactor เหมือนเดิม อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับผมว่าเจ้าเอเรบัสที่ใช้จรวดไฟด่างๆเนี่ย มันจะทำงานดีมันจะเล่นได้หรือเปล่า โอเคครับผมเพื่อนๆไปดูกันเลยวู้ฮู้ นี่เอเรบัสครับผมใช้ Incinerator นะทั้งสามอันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ไม่โดนสักคน <laughs> เลยเร็วเลยนะ Revenant Revenant บึ้มไปบึ้มไป โอเคติดลายแล้วครับผม เดี๋ยวรอจังหวะก่อนรอจังหวะก่อน รอลายเขาหายก่อน อ่าโล่มาจังเลยนะโล่มาจังเลยนะ โอ้เด้งเด้งเลือดเด้งเลือดเด้ง เนี่ยโล่ขึ้นบ่อยมากๆเลย เรียบร้อยโอเค ไม่มันไม่น่าจะชนะวะเนี่ยเฮ้ย ไม่เสาเราดูหดๆให้หายวะเฮ้ย โว้โว้โหแล้วแบบ ตัวอะไรเนี่ย อ๋อโอ้โหเชลเชลเชล มาจ้ามามา เรียบร้อยไปโว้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  โล่ก่อนโล่ก่อน เสร็จการเสร็จการปืนแดง โดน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 ล็อกโดนล็อกโดนล็อก อุ้ย อี เอ็ม พี อีกตายแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้ คับข้างคับข้างคาลาลาลาข้าง โอ้ my god โอ้ my god เสร็จเลยเสร็จเลยจึ๊กจึ๊กเขาให้ล็อกไว้ก่อนหนีก่อนหนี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 โอ้ยดีนะเนี่ยดีนะเนี่ยโล่หนาโล่หนา เกือบไปเกือบไปเกือบไปเอเรบัส มาจ้า โยนโยนโยนมามา เวลหกนี่แหละจะยิงให้แตกเลย เฮ้ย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 แมงปองแมงปอง เสร็จเลยเสร็จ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  โอ้ my god โอ้ my god อ้าอย่าเพิ่งมายุ่งเด้อ <laughs> เรียบร้อย double kill แต่ก็ร่วงไปด้วยนะจ๊ะ <laughs> ผมเอเรบัส โอ้ยหนียันแม่ไม่ทันไงขามันเจ็บๆด้วยมั้ง ล็อก skill อี เอ็ม พี ได้ไหมยึกเขาให้ครับผม เสร็จเสร็จอย่างนี้ หนีหนีหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว รอ skill แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวรอชาร์จกระสุนให้เต็มด้วย ยึกเข้าไป โอเคแล้วก็ซัดเต็มเลยซัดเต็มเต็มเข้าไป อุ้ยเข้าดีมากอ่ะดูดิครึ่งหนึ่งแล้วนะ โว้สุดยอดไปเลย มามาพยานแม่เพิ่มลูกก่อนล็อกไปอีกทีนึง อืม หิวเลือดสู้หิวเลือดสู้นี่ยังไม่เข้าโล่เลยนะ เว้ยเอ้ยแต่ฟาร์มยังไม่ได้แล้ว อ่าอ่าลงนี้ก็เสร็จดิแล้วอยู่กลางสนามทำไมเนี่ยอ้าว เฮ้ยเฮ้ยแรงระเบิดช่างรุนแรงนะจ๊ะ โอ้โอ้หลบก่อนครับผมรีชาร์จก่อน reload ก่อน ว้าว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 ตัวอะไรอยู่ข้างบนไหนอะ มองไม่เห็นอะเจอแล้ว หรือเขาให้ครับมังกรเหรอ เรียบร้อยไปว้าว เฮ้ยชนะแล้วเหรอ <laughs> โคตรไวนี่ครับ เอเรบัสอ่า Incinerator ล็อกได้ไหมจึ๊กจึ๊กจึ๊ก เอ๊ะทำไมเหมือนมันไม่โดนอะไรเลย ฮะฮะนายทำไมเหมือนไม่โดนอะไรเลย โว้ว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  เฮ้ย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 แมงปองแมงปองแมงปอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสร็จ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  บึ้มไปบึ้มไป เรียบร้อยวู้ฮู้โอ้โดนล็อกโดนล็อกโดนเจาะโล่อีก มามามา ลงน้ำไปลงลงลาวาไปไม่ลงนะไม่ลงลาวานะ ไปจ้าอัดไปโอ้ยยังไม่ติดล้าด้วยยังไม่ติดล้าด้วย โอเคติดล้าแล้วครับ ครับกดตาทิพย์ทำไมมันไม่ได้หายตัว มั่วไปหมดแล้ว <laughs> ไอ้เปลืองเซลล์ อ่าอ่าอ่า อุ้ยแบบ อาจ้าเชลเนี่ยเชลเนี่ยของชอบเลย เจาะเจาะเข้าไป โอ้ยหนีหนีหนี อู้ข้างหลังมาข้างหลังมาโลโลจี อ่าอ่าอ่าตาทิพย์มีตาทิพย์มี ว้าเรียบร้อย เอเรบัสเลยเออ อู้ จึ๊กเข้าไปนี่ครับล็อกไว้ก่อน อาจจะโหลดไฟเข้าไปเน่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 อู้มีโล่มีโล่มีโล่เหรอ โอเคเขาบินแล้วเขาบินแล้ว เราเปิดตาทิพย์ครับผมยิง skill ใส่ไปก่อน จึ๊กเข้าไปล็อกไว้โอเค มาเขามีโล่ขึ้นมานะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ครับ ยิงดักหน้าไว้นิดนึงบินแล้วปั๊บ ว้าว โอเค ว้ายเว้ยหมิงหมิงหมิง โว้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 พี่โอโรจิครับผม โอ้ยโอ้ยมีโล่อีกขึ้นมามาอู้หายตัวได้อีกอืม นี่อาเธอร์นะอาเธอร์นะ โอเคผมยิง skill ไปก่อนครับ ล็อกไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ นี่นี่อาเธอร์อาเธอร์ โว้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  ว้ายว้าวว้าวว้าวหลบแล้วหลบหลบสิหลบอ้าว อะไรเนี่ยมันแรงเลย มามามาต่อต่อต่อ ตัดต่อครับผม มาจ้ามาจ้าอู้โล่หลายชั้นเหลือเกินนะ มามาสะสมจนระเบิดครับผมยิงต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ก็ระเบิดอีกรอบนึงมา โว้โว้โว้ใกล้ละใกล้ละใกล้แล้วผมใกล้ละใกล้ละ เรียบร้อยว้าว โอเคอู้ยังยังยัง ยังไม่เลิกยังยังนะยังนะเฮ้ยผมนี่นะ อาเธอร์ครับ เรียบร้อยนี่อาเธอร์อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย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 โอ้ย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 ปืนกล โล่ผมแบบหายเลยมาเอายันแม่มาอีก โอ้หลบได้หลบได้หลบได้จ้า ยิง skill ไปครับผม มาสะผมระเบิดระเบิดไประเบิดไป โอ้ยเฮ้ยตัวใกล้ๆไม่ยิงอ่ะ ยิงตัวอยู่ไกลๆเนี่ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมายิงครับผมเพิ่ม skill เพิ่ม damage นะจากนักบินนะ อีกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี เรียบร้อยโอ้ยได้ kill เขาบ้างไหมเนี่ยมามาโอโรจิมา ว้าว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 เสร็จเลยเสร็จเลย โอ้ เสร็จเลยครับเสร็จเลยครับโดนล็อกแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วว่ะ <laughs> ปืนพิษด้วย โอ้ยเรียบร้อยเลย เออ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  เอาอะไรใครเอาจึกไปก่อนเลย จึกก็ให้ <laughs> เดี๋ยวแล้วกัดก่อนก็ยังจึกจักจึกจักเข้าไปได้นะยังได้ damage นะ โอ้ นี่นี่เรามีโล่มาช่วยเพื่อนเราแต่เพื่อนเราก็โดนนะ อีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่ง อ่ะรีบหายตัวไปไหนยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs> นั่นแหละครับผมล็อกไว้ล็อกไว้เอ๊ะ มาจิ้มเพื่อนเราบ่อยจังเลยนะก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไปทางนู้นดีกว่า โว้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  โอ้โหแทบตายแทบตายว้าว เรียบร้อยกากาดน็อกน้อยอุ้ยฟ้าฟ้าฟ้า เสร็จเลยเสร็จเลยเสร็จเลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะฟ้าบนะ ฟ้าบนายไม่มีนี่เหรอ บูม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  ต้องยิงดักหน้าไว้หน่อย แม่บินจังเลย ล็อกไว้ก่อน โว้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 หัวเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย อ่ามามา ระเบิดเป็นกลุ่มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับตัวไหนเนี่ยจะยิงตัวโอ้ ดูเถอะเสียเลย เว้อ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 ไม่ไม่ได้แอมพี่ล็อกไม่ได้แอมพี่ล็อก เนี่ยโอ้โห ดูดูดูเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อะไรอ่ะ คนเยอะแยะไม่ยิงอ่ะ เออเออเออเพื่อนเยอะเว้ยเพื่อนเยอะเว้ย <laughs> อ้าวใช้ปืนชุดเดียวอีกนะ โว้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  ฟ้าครับเฮ้ยมามาข้างล่างมาข้างล่างเนี่ยเชลเนี่ยของโปรดนะ มาจ้ามาจ้าหุ้ยลาวนาครับผม มาเซ่ มาสิเชลมาแซ่ อ๋อยังไม่เข้าโล่พี่เลยอ่ะ <laughs> เอาเชลก่อนแล้วนะครับผม บวกสิบเปอร์เซ็นต์หน่อยเด้ โอ้แล้วนี่แอมเต็มแปดสิบแล้วครับ ยิงเชลมันแบบโอ้โหสบายใจ เรียบร้อยไป เรียบร้อยไปอีกตัวเฮ้ยเฮ้ย เออนี่ขนาดแบบยังไม่ตันเลยนะมีปืนขาวๆด้วยไม่หกเอง อ่าเออเออเออ มาจ้ามาจ้า โอ้เฟเลียเฟเลียเฟเลียเฮ้ยแมงป่องมาแมงป่องมาเอาฟ้าฟ้าฟ้าโอ้โหแมงป่องฟ้าโอ้ย กันแม่ โว้โว้ ว้าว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 เสร็จเลยเสร็จเลยอย่างนี้เสร็จเลยปืนแดงด้วย เสร็จเอาโดนล็อกอ่า กลับมาลงจอดกันแล้วนะครับผมเฮ้ยผมว่ามันก็ยังทำงานได้ดีนะขนาดปืนก็ยังแบบขาวๆเลยนะ ขาวอันนึงแล้วครับผมมันก็เหมือน ผมว่ามัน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  ไอไอเอฟเฟกต์ครับผมเวลามันยิงรัวๆจนสะสมนะมันเวลาระเบิดมันรุนแรงมากเลยครับผมแต่ว่าเวลาพอมันยิงหมดใช่ไหมมันก็จะยิง ครั้งละหนึ่งนัดสองนัดหนึ่งนัดสองนัดสลับกันไอตอนเนี้ยผมว่าเราไม่ควรจะยิงนะถ้าเกิดศัตรูเลือดเหลือเยอะๆนะ เราควรจะหยุดรอให้ชาร์จให้ให้ reload สักครึ่งนึงก่อนแล้วค่อยยิงใหม่ครับผมแต่เวลาเรายิงฟาร์เนียอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่ากระสุนมันก็จะมีแรงเฉื่อยมันก็จะวิ่งไปช้าๆครับผมมันไม่ได้พุ่งแรงๆเหมือนพวก Redeemer เหมือนพวก Pulsar อะไรใช่ไหมตัวนี้มันก็ถือว่าเป็นจรวดครับผมมันก็ต้องอาศัยการเผื่อระยะนิดนึงยิงดักข้างหน้าอะไรอย่างนี้ไป นะแต่มันก็ยากนะยิงฟาร์ <laughs> แต่ผมว่ามันก็ยังทำงานได้ดีนะเวลาสะสมจุดระเบิดครับผมโดยเฉพาะการยิงไททันนะ หรือว่ายิงพวกที่มีความต้านทานครับผม พอสะสมจุดระเบิดแล้วความต้านทานมันก็ไม่มีผลใช่ไหมมันก็จะระเบิดจากภายในแต่ว่าถ้าเกิดในอัปเดตหน้ามีโดรน ไอ้ Iron Heart มาครับผมมันจะทำให้เอฟเฟกต์ระเบิดตัวเนี้ยถูกลบล้างไป นะแต่มันแต่ว่ามันก็ cooldown สิบห้าวินาทีก็อาจจะแบบมันก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่า ตัวนี้ผมว่ามันก็ยังทำงานได้ดีครับผม ยกเว้นยิงหุ่น เร็วๆแหละแต่ยิงหุ่นแท้งๆดีครับผมนั่นแหละเพื่อนๆแล้วผมมีความคิดเห็นอย่างไรกับชุดนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เอเลบัส